สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา แนะนำนะครับ ทำเจลล้างมือนะครับ อัตโนมัติ โดยไม่ต้องเขียนโค้ดแม้แต่ตัวเดียวนะครับ โอเค ก็จะแนะนำพื้นฐานนะครับ เบื้องต้น ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ จะเป็นกี่แอมป์ก็ได้นะครับ <coughs> แล้วก็จะมีตรงนี้เป็นรีเลย์นะครับ แล้วก็ จะรับสัญญาณจากเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับ เซ็นเซอร์ก็จะมีขาสามเส้นนะครับ มี ground มีไฟเลี้ยงนะครับ แล้วก็มีเป็น output นะครับจาก เซ็นเซอร์นะครับ โอเค แล้วก็ output ก็จะมา trig trig รีเลย์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผม เห็นไหมฮะ อาจจะมีหลอดไฟสีเขียวตรงนี้ติดขึ้นนะครับ เมื่อ output เมื่อมี output มานะครับ อ่าโอเค ตรงนี้ก็จะ มีไฟสีเขียวขึ้นปุ๊บ ก็คือการ trig แล้วก็จ่ายไฟมาให้กับบอร์ด อันนี้บอร์ดควบคุม พี ดับเบิลยู เอ็ม ของมอเตอร์นะครับ ทำให้มอเตอร์ หมุนช้าหมุนเร็วนะครับ ตอนนี้ผมก็ปรับไป ต่ำพอสมควรนะครับ เพื่อที่ไม่ให้ ตัวนี้มันหมุนแรงมากนะครับ แล้วก็จะมีปั๊มนะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ ตรงนี้ แล้วก็มันก็จะมีดูดเข้าแล้วก็ดูดออกนะครับ ดูดดูดเข้าก็จะดูดจากในนี้นะครับ ก็จะเป็นแอลกอฮอล์เจลนะครับ ดูดมาตามสายนี้ปุ๊บ แล้วก็ดูดออกมาตามสายนี้นะครับ ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับผมจะสาธิตนะครับ จะมีน้ำหยดลงมานะครับปึ๊บปึ๊บ อ่าแล้วก็ไม่ต้องสัมผัสนะครับอ่าประมาณนี้ เราก็จะเอา output จากตรงนี้มา trig รีเลย์ตรงนี้นะครับ ก็ไม่ต้องเขียนโค้ดแม้แต่บรรทัดเดียวนะครับ ก็ใช้หลักการทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มาทำงาน ก็จริงๆไอเดียนะครับ มันก็เป็นไอเดียของร้านคุณลุงนะครับ ที่ร้านแสงตะวันนะครับ ผมไปดูมา ผมก็เอามาลองทำเล่นๆดูนะครับ อันเนี้ยผมนั่งทำประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยว วันหลังนะครับ อาจจะทำใส่กล่องดีๆนะครับ ให้มันสวยงาม แล้วก็อาจจะทำเป็นเสียบปลั๊กอะไรเงี้ย แต่เนี่ยผมก็ทำเล่นๆเฉยๆอันนี้ก็ผมไม่ได้ ไม่ได้ยึดอะไรนะ ก็วางไว้เฉยๆ อันนี้ก็ยิงติดกาวไว้นิดหน่อยนะครับ โอเค ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ นี่ เทสให้ดู อ่ะแอลกอฮอล์เจล แค่นี้ก็พอละปึ๊บอ่ะลองอีกที ปึ๊บ อ่าไอเดียดี ของลุงลุงเขาไอเดียดี เป็นคนทำ ผมชอบมากเลย ก็ประมาณนี้ อ่า ก็ไม่ต้องเขียนโปรแกรมนะ เออเขาก็เขาก็ทำดี เท่ดี โอเคสำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับไปแล้ว เดี๋ยวลองให้ดูอีกทีนะ ชื่นใจ ชื่นใจ โอเค ไปแล้วครับ วันนี้ บ๊ายบายครับ